กินข้าวผัดปูอ้วนมั้ย สวัสดีครับก็กันนะครับเนาะกันก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยลดน้ำหนักมาได้นะครับ ปัจจุบันนะครับเนาะกันก็ทำโปรเจกต์นะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเนาะแล้วก็มี part ที่เป็นที่ปรึกษาในการดูแลคนลดน้ำหนัก แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปร่างด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูแลรูปร่างอย่างกันนะครับเนาะก็พยายามควบคุมแคลอรี่นะครับหลีกเลี่ยงอาหารประเภทผัดอาหารประเภททอดนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้แคลอรี่เกินนะครับ แต่ทีเนี้ยวันก่อนนะครับ ซึ่งการงานยุ่งมาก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 นะครับ ก็เลยต้องซื้อ อาหารง่ายๆมาทานนะครับเนาะก็เลยได้ข้าวผัดปูมาทานนะครับ ซึ่งข้าวผัดปูเนี่ยก็มีพลังงานนะครับมีแคลอรี่นะครับมากกว่า 500 แคลอรี่นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราทานข้าวผัดปูได้แบบไม่รู้สึกผิด ไม่ต้องกลัวอ้วน
จะกินยังไงให้ข้าวผัดปูไม่อ้วนอ่ะ โดยส่วนตัวกันนะครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับ คุมแคลอรี่แบบหลวมๆนะครับ แล้วก็track โปรตีนแบบหลวมๆนะครับ เพราะว่าเราช่วงเนี้ยก็คือไม่ได้รีบที่จะ lean มากนะครับ คือโจทย์ของการในอาหารแต่ละมื้อครับ ก็อยากให้ได้โปรตีนประมาณ 30-35 กรัมนะครับเนาะ นี้ก็เพิ่มโปรตีนนะครับ ด้วยเต้าหู้นะครับเนาะเป็น plant-based นะครับ แต่ว่าไม่อยากให้แคลอรี่มันสูงนะครับ ก็เลยใช้เต้าหู้ต้มนะครับ เรียบร้อยครับ เอามาใส่จานก็แบบนี้นะครับเนาะเป็น กันเนี่ยครับออกกำลังกายนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ 4 วันนะครับ ฉะนั้นการใช้พลังงานต่อวันนะครับ หารมานะครับเนาะก็สูงอยู่พอสมควรนะครับเนาะอีกอย่างนะครับ มื้อเช้าของกันเนี่ยครับเนาะกันก็ทานสารอาหารทดแทนนะครับเนาะซึ่งเป็นอาหารในรูปแบบของทานทดแทนมื้ออาหารได้นะครับเนาะก็ให้แคลอรี่ประมาณ 200-300 แคลอรี่แต่ว่าได้สารอาหารครบนะครับเนาะฉะนั้นมันก็เลยเหลือสล็อตไว้ให้ทานได้อีกเยอะเลยนะครับเนาะ
สรุปแล้วนะครับเนาะเราก็จะไม่อ้วนนะครับ ถ้าเรานะครับได้พลังงานแคลอรี่ที่เหมาะสมไม่เยอะเกินไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ดูในเรื่องของสารอาหารในระหว่างวันด้วยนะครับ ซึ่งสำคัญมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเนาะที่ฟังคอนเทนต์วันนี้นะแล้วรู้สึกชอบนะครับเนาะกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ รายการ Fat Check Global นะครับเนาะจะมาทำให้คุณได้รู้ว่าอาหารที่คุณกำลังจะทานนะครับ มันอ้วนมั้ยนะครับเนาะแล้วก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ จากรายละเอียดได้ช่องทางต่างๆนะครับใน description นะครับเนาะก็ทั้ง Facebook IG แล้วก็ TikTok นะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ